เราไม่เคยคิดว่าเราจะตายอ่ะเราจะมักเป็นห่วงว่าอ้อเดี๋ยวคนนั้นจะไม่สบายเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะไม่สบายเดี๋ยวลูกจะไม่สบายผมก็คิดแต่เราลืมคิดไปเปล่าว่าเราก็ตายได้นะเราก็ไม่สบายได้นะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่เรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ร่างกายเราดีพอหรือยัง มันสําคัญมากๆเลยในเรื่องของสุขภาพถ้าให้เทียบความจริงจังสําหรับตัวผมเองนะครับสุขภาพเนี่ยผมให้อันดับหนึ่งเหนือล้ําทุกๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นการงานเงนิงนทองหรืออะไรก็ตามผมบอกเลยครับสุขภาพดีทุกอย่างตามมาแน่นอนสุขภาพไม่ดีทุกอย่างที่มีอยู่เตรียมหายไปแน่นอนเช่นกันถ้าเรียงความสําคัญนะครับที่สุดเลยในชีวิตนะครับสําหรับผมเนี่ยก็คือสุขภาพคือบางคนอาจจะบอกว่า ครอบครัวหรืออะไรก็ตามมันสําคัญอยู่แล้วครับแต่ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีทุกอย่างจะแย่ไปหมดให้คิดถึงสภาพที่เราสุขภาพไม่ดีนะเราสุขภาพไม่ดีตอนเราอายุเยอะเรามีลูกแล้วลูกเราก็กระตันอยู่กับเราเขาต้องใช้เวลาทั้งหมดของเขาที่จะไปพัฒนาชีวิตไปมีความสุขพพกับครอบครัวของเขาใช้เวลาทั้งหมดของเขาใช้เงินเก็บของเขาทั้งหมดมาดูแลเราที่ป่วยเพราะเราไม่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นผมจึงมีความชัดเจนมากว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตของผมคือการที่เราสุขภาพดีสุขภาพที่ดีของเราคือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดสําหรับคนที่เรารักก็ต้องบอกเลยครับบอกว่าหลังจากที่ผมรักษาผู้ป่วยที่ต้องฟอกเลือดตลอดชีวิตเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการมีชีวิตอยู่โดยเป็นปกติสุขะ โดยที่ไม่จําเป็นที่จะต้องไปฟอกเลือดสัปดาห์ละ3วันไม่จําเป็นที่จะต้องผ่าตัดแก้ไขเส้นเลือดบ่อยๆไม่จำเป็นต้องเข้าออกโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องกินยาทุกวีทุกวันเนี่ยมันคือสมบัติที่สุดยอดมากๆแล้วถามว่าเห็นคุณค่าในชีวิตไหมก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เรียนหมอมาเนี่ยก็เห็นคุณค่าในชีวิตมาตลอดแล้วครับเพราะว่าเจอคนตายมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่เกี่ยวกับอายุเลยครับการฟอกไตเนี่ยเด็กอายุ20ก็ฟอกได้เยอะแยะเต็มไปหมดผ่าตัดเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด คือต้องบอกอย่างี้ว่าเวลาเราดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่เหมือนเราซื้อของเวลาเราซื้อของเราเอาเงินไปซื้อใช่ไหมฮะเอาเงินไปซื้อซื้อขนมเราก็ได้ขนมซื้ออาหารเราก็ได้อาหารซื้อเสื้อผ้าเราก็ได้เสื้อผ้าแต่เวลาจะซื้อสุขภาพเนี่ยเดินเอาเงินไปซื้อสุขภาพมันได้ไหมมันไม่ได้นะสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องสะสมไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะรวยคุณจะจนหรือเศรษฐสถานะอะไรทั้งสิน้นจะรวยจะจนคุณต้องสะสมสุขภาพด้วยตัวเองต้องมีความตั้งใจ ต้องมีมายเซ็ตที่ถูกต้องกับสุขภาพมันจะเป็นสิ่งที่เป็นบ่อกเกิดของความสําเร็จทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสําเร็จเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นความสําเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าชื่อเสียงต่างๆถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยไอ้ความสําเร็จที่ทุกคนขว่หากันเนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์แต่น่าเสียดายมากๆครับว่าคนที่นึกได้ส่วนใหญ่อยู่ในโรงพยาบาลอาจจะป่วยมากๆ หรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับมามีสุขภาพดีแล้วสิ่งสําคัญที่ผมอยากแนะนําคือถ้าวันนี้ท่านยังมีสุขภาพดีอยู่อย่ามองข้ามความโชคดีในชีวิตของท่านจงรักษามันไว้ให้ดีเพราะมันมีค่ามากกว่าอะไรก็ตามที่ท่านคิดว่ามันมีค่าสุดๆแล้วมันจะเสริมในทุกๆอย่างมันจะทําให้ท่านพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมอย่างน้อย1ิเท่าแน่นอนครับถ้าท่านมีสุขภาพดีก็ขอวอวยพรในทุกๆคนนะครับ มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมและชีวิตที่เยี่ยมยอดครับทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น